ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผมนะจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับผมนะเป็นอะไหล่ของกีตาร์โปร่งนะครับผมนะก็ของเข้าแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะเป็นตัว bridge กีตาร์โปร่งนะครับผม นะเป็นตัว bridge แบบไม้นะครับผมนะก็ แบบติดตั้งเองนะครับผมนะก็จะเป็นไม้เรียบๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากเปลี่ยน bridge นะครับผมนะก็เชิญได้เลยนะครับผมนะก็จะมีเป็น bridge ไม้แบบนี้นะครับก็สำหรับกีตาร์โปร่ง6สายนะครับผมนะก็รูเสียบหมุดตรงนี้เราต้องไปเจาะเองนะครับผมนะเขาจะทำร่องมาให้และเหลือแค่เราเจาะให้มันทะลุเองนะครับ นี่ ก็จะเป็นกับขนาดมาตรฐานนะครับผมนะนี่สามารถไปติดตั้งได้เลยนะครับผมนะ นี่ เป็นไม้อย่างดีด้วยนะครับนะก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ150 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ นี่หรือท่านใดนะครับผมนะสะดวกเดินทางมาที่ร้านก็สามารถมาได้เลยนะครับผมนะ ครับหรืออยากจะให้แบบ ส่งก็ได้นะครับผมนะส่ง ไปรษณีย์ส่งพัสดุได้นะครับนี่150 บาทเท่านั้นนะครับผมนะท่านใดสนใจก็สามารถมาที่ร้านNumusicได้เลยนะครับผม